มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง LIVE พบกันเป็นประจำเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป เจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official และวันจันทร์ที่สดใสแบบนี้เราเลยมีความพิเศษของหนุ่มหล่อมากความสามารถโก้วศินมาฝาก ที่เจ้าตัวบุกมาถึงออฟฟิศดาราเดลี่เพื่อโปรโมทหนังเรื่องใหม่ของเฉินหลงอย่างไลออนควบสู้ฟัด งานนี้เลยถือโอกาสอัปเดตผลงานต่างๆ ทั้งเพลง ละคร รวมถึงเรื่องหัวใจ และที่สำคัญไม่ถามไม่ได้เลยต้องเป็นเรื่องของค่าไฟค่ะ ที่เจ้าตัวก็เจอมาเหมือนกัน ต่อกันที่นักแสดงหนุ่มคูเปอร์พัฒน์พสิทธิ์ที่จะพาไปอัปเดตผลงานต่างๆ ให้แฟนคลับหายคิดถึงกัน ไปฟังสัมภาษณ์ทั้งหมดกันเลยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแจ็คกี้ชานครับ <laughs> ล้อเล่น ผมโก้วศินครับ ก็จริงๆวันนี้มาในฐานะตัวแทนของแฟนภาพยนตร์ตัวยงของแจ็คกี้ชานหนึ่งท่านเลยครับผม เฉลยตอนจบให้เลยให้ฟังเลยดีไหมฮะ <laughs> ล้อเล่นไม่ คือต้องบอกว่าในฐานะแฟนภาพยนตร์ของแจ็คกี้ชานเนี่ย ผมจะ อยากจะแนะนำภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งก็คือเรื่อง Ride On นะครับ ควบสู้ฟัดเนี่ย คือต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่ หลายๆคนเนี่ยรอคอยแล้วก็ตามหาหนังแนวนี้ของแจ็คกี้ชานอยู่ ซึ่งคือถ้าเกิดให้เล่าคร่าวๆเร็วๆ พูดถึงก่อนก็คือ แน่นอนคำว่าฟัดนี่มาคู่กับหนังเฉินหลงอยู่แล้วใช่ไหมควบสู้ฟัด แล้วคำว่าควบเนี่ยก็คือบ่งบอกถึง เจ้าม้าคู่ใจ ของเขาในเรื่องนี้นะฮะชื่อนี่ถ้าเกิดว่าดูตรงเสื้อนี่ก็จะเห็นมีม้าด้วย ชื่อว่าน้องกระต่ายแดงนะชื่อคือแบลมาก แต่ว่า คือเรื่องนี้เนี่ยภาพยนตร์ก็คือตัวแจ็คกี้ชานนะฮะรับบทเป็นสตันท์แมนคือเป็นอดีตสตันท์แมนที่เคยแบบรุ่งเรืองมากๆ แล้วพอถึงยุคที่จุดที่ยุคสมัยมันเปลี่ยน อายุตัวเองก็มากขึ้นรวมไปถึง เทคโนโลยีในการถ่ายทำในวงการบันเทิงเนี่ยก็มีพวก การใช้ CG คอมพิวเตอร์กราฟิกต่างๆ นานาเข้ามามากขึ้น บทบาทของสตันท์ก็เลยลดน้อยลงเพราะฉะนั้นหน้าที่หรือว่าสิ่งจุดยืนของเขาในวงการสตันท์เนี่ยมันก็เลยแบบเหมือนอยู่ในช่วงขาลงอ่ะ ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยเขาก็เลยเหมือนต้องการกอบกู้ศักดิ์ศรีของความเป็นสตันท์ กลับคืนมาด้วย เขาแล้วก็เจ้ากระต่ายแดงของเขา ซึ่งคือเหมือนกับว่าจริงๆเป็นการบ่งบอกว่าจริงๆอาชีพนี้มันสำคัญนะแล้วก็มีหลายคนที่เขาต้องเหนื่อยอยู่เบื้องหลังเยอะแยะมากมายซึ่งจริงๆผมว่าเข้ากับชีวิตเขามากครับเพราะว่าตัวแจ็คกี้ชานเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นสตันท์มาก่อน แล้วก็ หนังเขาแทบจะทุกเรื่องใช่ไหมมันมีการแอคชั่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะคลุกคลีอยู่ในวงการ stunt ค่อนข้างเยอะ มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งแบบใน DNA ในชีวิตเขาไปแล้วด้วยสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้ ใช่มีกับน้องม้าแล้วคือเราได้เห็นฉากแอคชั่นในหลาย ๆ เรื่องของแจ็คกี้ชานใช่ไหมครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้โชว์ให้เห็นแล้วว่า ฉากแอคชั่นในภาพยนตร์เขาเนี่ย มันสดใหม่เสมอมันเป็นอะไรที่เราหาจาก คนอื่นไม่ค่อยได้ อยู่ในที่ไหนอยู่ในห้องครัวก็จะหยิบนู่นมาเล่นมาบู๊มาตีนู่นนี่นั่นหรือดูไปมันก็แปลกใหม่ยิ้มหัวเราะได้ในฉากแอคชั่นของเขาครับซึ่งครั้งนี้มันเขามากับม้าซึ่งเป็นม้าคู่ใจที่ร่วมสู้ไปด้วยกัน ผมว่า มันจะเป็นเคมีที่ดีมากๆ ใช้คำว่าเคมีได้เลยคนกับม้านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคมีได้เลยนะคือเรื่องเนี้ย เข้าฉายที่ประเทศจีนมาแล้ว 2 สัปดาห์ ซึ่งผมก็ไป search ดูข้อมูลคือ feedback คือดีมากนะ ยิ่งเราดูข้อมูลไปเรื่อยๆเนี่ยยิ่งทำให้เราแบบอยากดูแล้วอยากดูแล้วเหมือนบิวตัวเองไปด้วยในตัวใช่ไหมครับคือตอนนี้ที่ประเทศจีน 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาคืออยู่ top อยู่อันดับหนึ่งนะครับ2 week แล้ว ตอนนี้ก็ยังอยู่ยังไม่ลงเลย ก็คือเป็นเครื่องการันตีที่ดีมากๆสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ว่า มันจะต้องแบบสุดยอดอะ พลาดไม่ได้อยู่แล้ว เพราะคือในฐานะที่เป็นแฟนของแจ็คกี้ชานด้วยใช่ไหมครับ คือการกลับมาครั้งนี้คือเป็นการ comeback ในรอบ 3 ปี แล้วก็ที่สำคัญนะคือ ช่วงที่ผ่านมาหลาย ๆ ปีเนี่ยเราอาจจะมีหนังของแจ็คกี้ชานให้เราได้ดูบ้าง แต่มันไม่ใช่สไตล์เนี้ยแบบที่เราเคยชอบเราโหยหามันเราอยากดูมันอ่ะคือมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบพี่เขาผันไปเล่นแบบไปเล่นดราม่าไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย แต่อันที่มันเป็นหนังสไตล์แบบหนังเฉินหลงที่ทุกๆคนชอบและอยากดูแล้วกลับมาให้ดูแล้วอะไรเงี้ย 26 เมษายนครับ วันพุธที่จะถึงนี้อีกนิดเดียวอีกอึดใจเดียวไม่กี่วันเท่านั้นเดี๋ยวได้ดูพร้อมกันแน่ๆ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ทุกๆคนพี่ป้าน้าอาเพื่อนพ่อเพื่อนแม่ใครก็ตามเนี่ยชวนกันไปดูเยอะๆผม คือมันมีหลายหลายอย่างที่มันเป็นเครื่องการันตีได้มากๆเลยเพราะฉะนั้นผมค่อนข้างมั่นใจว่าเรื่องนี้มันจะออกมาแบบ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ให้ความสุขความสนุกความตื่นเต้นกับคุณได้ แล้วคุ้มค่าแบบเงินที่ต้องเสียไปมากๆแน่นอนครับ happy ดีครับ ช่วงนี้ก็ มีโอกาสได้ ทำอะไรหลาย ๆ อย่างทำงานหลากหลาย นอกจากแบบ part แสดง part เพลงอะไรเงี้ยล่าสุดก็จะมีจัดคอนเสิร์ตไปด้วย ที่เป็นคอนเสิร์ตเหมือนเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองครั้งแรกอะเนาะที่แบบขายบัตรแล้วแบบคนเข้ามาดู ก็ตื้นตันมากครับบัตรโซเอาถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่สเกลที่ใหญ่เหมือนแบบเหมือนที่ใครหลาย ๆ คนเขาจัดกันนะของเรามันก็ไซส์แบบอบอุ่นอบอุ่นอะแต่มันก็ทำให้เราได้แบบเห็นว่ามันก็มีคนกลุ่มนี้ที่เขาเชื่อในตัวเรายังรักเรายัง support เราอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆถ้าในหมายถึงในบทบาทที่ผมทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือว่า part ของศิลปินที่ทำเพลงเนี่ย คือมันก็ทั้งสองอย่างเนี่ยผมก็ยังทำมันต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าถามว่าอยากทำอะไรเพิ่มผมคิดว่าน่าจะเป็น ก็คือเป็นผลงานใหม่ๆในแต่ละด้านที่ผมทำอยู่เนี่ยแหละแต่ว่ามันต้องเป็นผลงานที่มันใหม่สำหรับผู้เสพ นึกออกไหมฮะคนดูคนฟังอะไรเงี้ยผมก็อยากจะแบบนำเสนอสิ่งที่แบบมันไม่ซ้ำซากไม่จำเจให้แฟนๆอะไรเงี้ยมีครับเดี๋ยวเดือนหน้าจะมีเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นอันนี้เป็นซีรีส์แบบ โอ้โหผมอยากจะเล่าเรื่องให้ฟังมากแต่คงจะยังไม่ได้ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม forward เรื่องย่อไปให้อ่านแล้วกันนะฮะ <laughs> งานเพลงก็มีเรื่อยๆแต่ล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพิ่งทำเพลงใหม่เสร็จไปอีกหนึ่งเพลงคาดว่าเดี๋ยวประมาณเดือนมิถุนาครับก็จะมี ถ่ายทำ MV อะไรเสร็จน่าจะได้ฟังกันช่วงปลายๆเดือนมิถุนาเพลงนี้ก็เปลี่ยนโปรดิวเซอร์ใหม่ด้วยร่วมงานกับเขาครั้งแรกเลย เป็นพี่ติ๊กจากวง Playground คือเขาก็คือช่วงหลังๆเขาก็เหมือนมาทำเพลงให้น้องๆในวงการเยอะขึ้นอย่างแบบอย่างเพลงเอาปากกามาวงนี่เขาก็เป็นคนทำใช่พี่ติ๊กเราก็เลยแบบเหมือนอยากได้ ส่วนผสมอะไรบางอย่างจากเขาอ่ะที่มันเป็นความป๊อปในยุคนี้อะไรเงี้ยเอามาใส่แล้วเราก็แบบเราก็เขียนเนื้อส่งกันไปส่งกันมามี part ที่เขาเขียนมี part ที่เราเขียนแล้วสุดท้ายเอามาผสมกันผมว่ามัน ก็ลงตัวดีครับ ยังเต้นอยู่ ยังเต้นอยู่ ปกติดีครับก็เหมือนเดิม ไม่ได้เหงาอะไรครับ ก็มีแบบว่า มีที่พักพิงอยู่ มีที่พักพิงอยู่ประมาณหนึ่ง <laughs> ประมาณ4 คน <laughs> ไม่ใช่ค่อนข้างครับเรียกว่าโคตรร้อนดีกว่าครับก็อย่างที่ต้องปรับตัวอย่างแรกก็คือ ปรับตัวว่าจะต้องเจอบิลค่าไฟที่สูงขึ้นนะฮะ อันนี้ก็ต้องปรับ mindset ก่อนเลยว่าอย่าไปเครียดกับมันนะฮะ <laughs> มันเป็นธรรมดาในช่วงเดือนประมาณนี้มันก็จะต้องสูงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปรับตัวก็ พยายาม ทำใจให้ร่มๆเย็นๆไว้เพราะถ้ากายร้อนแล้วใจยังร้อนอีกเดี๋ยวมันจะระเบิดเอา <laughs> มีเห็นตัวเลขก็ เรียกว่าเป็นการก้าวกระโดดที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเป็น <laughs> อะไรที่แปลกใหม่นะฮะกราฟที่ผมเห็นเนี่ยมันพุ่งเป็นเขาเรียกว่า exponential กราฟที่ผมลงทุนไม่เห็นจะขึ้นอย่างนี้เลยลงไอ้กราฟค่าไฟนี่ขึ้นอย่างนี้เลยงงมาก คือก็มีคิดนะแต่ถ้าติดก็คงจะติดที่บ้านคือของผมแบบก็ ที่อยู่ตอนนี้อยู่มากกว่าจะอยู่คอนโดมากกว่าแต่ว่าที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่อะไรอยู่แต่ที่คอนโดคงติดลำบากอะ วิธีคลายร้อนใช่ไหมครับก็เราก็ต้องก่อนอื่นเราต้อง มาที่ดาราเดลี่นะครับแล้วก็มาขโมยแอร์เขาใช้ครับเพราะว่าแอร์ที่นี่เขาโอเคอยู่มาตากแอร์ที่นี่ได้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับ นอกจากเปิดแอร์แล้วเขาทำอะไรได้อีก นอกจากตากแอร์แล้วเขาทำอะไรกันอีก คือจริงๆอยากจะแบบไปต่างประเทศที่มันหนาวๆเหมือนกันนะแต่คือ ช่วงนี้เหมือนแบบตารางมันยังไปไม่ได้ไง ตอนต้นปีก็เพิ่งไปมาก็แบบอากาศดีหนาวกลับมาเจอร้อนก็แบบอยากจะไปอีกแล้วแต่ถ้าจะไปทั้งปีไปตลอดก็คงไม่ต้องทำการทำงานไม่ต้องมีเงินกันพอดีนะครับก็ต้องแบ่งเวลากันด้วยนะฮะ คือจริงๆก็อยากจะให้มัน8ชั่วโมง ขึ้นไปแต่บางทีก็ไม่ได้อย่างเมื่อเช้านี้ก็ตื่นเช้าเมื่อคืนนอนไม่หลับด้วย ก็เลยเนี่ยเดี๋ยวว่าจะแวะนอนตรงโซฟาข้างหลังนี้ก่อนแป๊บนึงมันก็แล้วแต่วันครับบางวันถ้าเกิดถ้ามีงานเราก็ตื่นมาทำงานแล้วก็กลับไปก็ไปน็อกทีเดียวบางทีเพราะว่าอย่างเราเงี้ยเราทำงาน สองแบบเนาะอย่างถ้าเกิดเป็นนักดนตรีเล่นดนตรีเงี้ยส่วนใหญ่มันจะกลางคืนกว่าจะเสร็จตีหนึ่งตีสองกลับบ้านมาได้นอนอะไรเงี้ยตีสอง ถ่ายละครเงี้ยนัด6 โมงเช้าบางทีมันก็ปรับแบบหัวหมุนเหมือนกันครับ โหล่าสุดมีเลย เข้ามาข่วนเลยข่วนขาเลย ไม่สาวด้วยเป็นแบบเป็นผู้สูงอายุที่เมามากๆหน้าเวทีคนหนึ่ง โอ้โหแบบ aggressive มากจนตอนหลังกาดหามหิ้วปีกออกไปเลย ก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกดีครับถ้าแปลกกว่านี้ต้องเป็นตอนที่นายเอ๊ะโดนต่อยแล้วครับ <laughs> ของผมแค่โดนข่วนแล้ววันนั้นคือใส่ขาสั้นพอดีวันสงกรานต์ก็เลยแต่งตัวแบบชิลๆแบบเอ๊ะเป็นเสื้อลายดอกขาสั้น ข่วนขาเป็นรอยเลยแล้วก็ปาขวดน้ำขึ้นมาด้วย <laughs> aggressive มากน่ากลัวมากใช่แล้วปีนพยายามจะปีนเวทีขึ้นมาพยายามจะแบบปีนขึ้นมาแบบ <laughs> ไม่ก็ให้พี่กาดเขาจัดการเขาก็แบบหิ้วปีกออกไปน่าจะดีน่าจะหายแล้วครับเพราะมันไม่ได้แบบถึงขั้นเลือดสาดอะไรขนาดนั้นแต่ก็แบบมีซิบซิบนิด แฟนเพลงจริงๆจริงๆผมไม่นี่จริงๆเป็นเคสแรกเลยมั้งที่เคยเจอขนาดนี้เพราะปกติที่ผ่านมาคือ แฟนเพลงของ Rooftop คือน่ารักมากๆเสมอครับแล้วก็ให้การสนับสนุนที่ดีในทุกๆที่ที่ไปก็อยากจะขอบคุณนะครับแล้วก็ขอให้น่ารักอย่างนี้ต่อไปนะครับอย่าเกรี้ยวกราดขึ้นมานะฮะเพราะถ้าคุณเกรี้ยวกราดมาเราจะเกรี้ยวกราดกลับนะฮะ โอ้ที่พูดไปทั้งหมดตะกี้นะฮะก็ผลงานต่างๆเดี๋ยวในปีนี้น่าจะมี หลายๆสิ่งใหม่ๆให้ได้รับชมรวมถึงรับฟังกันด้วยนะครับก็ติดตามทั้งหมดใน Instagram ก็ได้ครับในIG โก้_วศินได้ครับ
เป็นยังไงบ้าง feedback เพื่อนห้อง
จริงๆดีนะครับสำหรับเอาจริงๆคนที่ดูมาเนี่ยก็คือส่วนมากเราจะชอบอ่ะดู feedback ว่าเออคนที่ดูมาเขาชอบไหมเขาไม่ชอบอะไรเขามีติดอะไรไหมอะไรเงี้ยเราก็ดูส่วนใหญ่ก็คือเขาค่อนข้างชอบแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออเขารู้สึกว่าด้วยพล็อตมันน่ารัก มีความแปลกใหม่ มีความน่ารัก แล้วก็ด้วยตัวละครมันไม่ใช่เป็นวายที่แบบวายวายขนาดนั้นเออมันก็เลยแบบมีความน่ารักแต่ตอนเนี้ยมันเริ่มมีความเข้มข้นเริ่มมีความแบบลึกซึ้งกันมากขึ้นแล้วก็
อืมอืม
อยากฝากทุกคนติดตาม คือจริงๆ ส่วนมากมาจากแฟนคลับ แฟนคลับส่งเข้ามาแต่เราก็จะมีบ้างที่พยายามเข้าไปดู เพื่อเราอ่ะไม่ได้อยากรู้หรอกว่าซีรีส์เราจะดังหรือเปล่า หรือซีรีส์เราจะยังไง แต่ที่เราอยากรู้คือว่าเฮ้ย feedback จากคนที่เขาดูเนี่ยเขาคิดเห็นยังไงกับตัวเรา เพราะว่าด้วยตัวละครเราเป็นตัวละครยุค 90 เนาะมันค่อนข้างห่างไกลจากตัวเรา เพราะฉะนั้นมันก็มีdetail ของมัน เราก็เลยอยากรู้ว่าคนที่เขาดูอะเขาอินไปกับเราไหมหรือเขาเชื่อไหมว่าเราเป็นตัวละครตัวนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็เหมือนเป็นการเช็ค feedback ในฐานะของการเป็นนักแสดง character จริงๆมันคือคนกวนเป็นเด็ก 90 ที่มีความกวนมีความแบบหัวโจกอะไรอย่างเงี้ยในการแบบทำเรื่องอะไรของเพื่อนๆ แต่สำคัญเลยตัวละครตัวเนี้ยค่อนข้างรักเพื่อนมาก แล้วเขาก็เป็นคนรักเป็นคน take care คนรอบๆข้างอะไรเงี้ยพอเขาต้องหลุดมาอยู่อีกยุคนึงก็เลยทำให้แบบ มันคือเกิดเรื่องวุ่นวายมากมากมาย เพื่อนที่รักเขาอย่างเงี้ยก็ไปเอาชื่อเขาไปตั้งเป็นชื่อลูกเพราะเขาหายไปอะไรเงี้ยก็เลยเกิดเกี๊ยวกับบะหมี่ขึ้น ก็ให้ดูไปแล้วกัน เพราะว่ามันก็
มัน
บางคนเขาทุกวันนี้คนยังเถียงกันอยู่เลยว่าเป็นบะหมี่เกี๊ยวหรือเป็นเกี๊ยวบะหมี่อะไรเงี้ย
แล้วจริงๆเราอะตอนเล่นอะเราเป็นบะหมี่เกี๊ยวหรือเกี๊ยวบะหมี่
ผมรู้สึกว่าถ้าถามผมผมก็จะเป็นเกี๊ยวบะหมี่ถ้าถามมาร์คมาร์คก็จะเป็นบะหมี่เกี๊ยว มันค่อนข้างเหมือน เพราะว่า มันเป็นคนเฮฮาแล้วก็เป็นคนแบบ เป็นคนรักเพื่อนรักฝูง เป็นคน enjoy กับแบบสังคมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ค่อนข้างตรงมากๆครับ กลัวนะกลัวเหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่หนึ่งก็คือแบบแฟนคลับบางคนเขาอุ๊ยแล้วน้องปอยล่ะอะไรเงี้ยหรือว่าแฟนคลับบางคนเขาจะอุ๊ยอันนี้ on ในช่องทาง AIS อะไรเงี้ยก็เฮ้ยจะหาดูยากไหมหรือจะยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็ดีใจที่แฟนๆหลายๆคนตอบรับ แล้วก็แบบอยากที่จะเข้ามาดูคือเวลาแบบเพจเอาไปลงอะไรเงี้ยเราไปดูคอมเมนต์เนี่ยคนก็จะถามตลอดอันนี้ดูที่ไหนดูยังไงคะอะไรเงี้ยบางคนเป็นผู้ใหญ่เพราะด้วยความที่เขาเห็นว่ามันเป็น 90 เห็น พี่มอสเห็นอะไรเงี้ยเขาก็รู้เขาก็อยากดูเขาก็ถามว่าเฮ้ยอันนี้ดูได้ที่ไหนคะหรืออะไรยังไงอย่างนี้ซึ่งเราก็ดีใจนะว่าแบบเฮ้ยมันเป็นอีกซีรีส์วายเรื่องหนึ่งที่เปิดตลาดไปมากกว่าวายทั่วไปกลุ่ม target คนดูมันก็จะโตขึ้นเลยจริง ๆ ตัวเรื่องเนี้ย NC มันไม่ได้หนักอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็น mood and tone ความน่ารักแล้วก็ความแบบ ความซึ้งมากกว่าความรักกันที่เป็นความรักกันแบบ
เอออารมณ์เหรอ
ไม่
สะดุด
เออไม่ได้ว่าจะแบบต้องการเซ็กส์อย่างเดียวอะไรเงี้ยมันเป็นความรักที่ความรักและความ take care ที่อยากจะดูแลกันจริง ๆอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้ว
ผ่านอะไรไปด้วยกัน ดีสนุกตลกสนุกสนานครับ ล่าสุดก็เจอกันที่สงกรานต์อยู่ก็ <laughs> พูดคุยกัน มาก็เดินออกมามาพี่เขายิงกัน
อ้าวเหรอทำไมวันนั้นเหรอ
RCA วันนั้น
จริงเหรอ
ใช่
แล้วเราอยู่ตรงไหนอะ
เพื่ออยู่อีกร้านหนึ่งแต่ออกมาเจอกันพอดี
เรามาก็คือเจอพอดี
น้องก็วิ่งออกมาวิ่งออกมาพี่พี่พี่เขายิงกัน
จริงๆเพราะเราคู่กันจริงๆนะเพราะว่ามันค่อนข้างคนเยอะชุลมุนมากเลยนะ
สุดแล้วแต่ออกไปเจอเวลาเดียวกันพอดี
เออแต่เราแล้วมาร์กอยู่ร้านไหน
ก็อยู่ข้างๆกันอะไรเงี้ยอยู่ร้านข้างๆใช่ใช่ไม่เกี่ยวกับร้านเราจริงๆเขาก็ชอบนะด้วยความที่มาร์คมีความเป็นเด็กเฮี้ยวอ่ะเด็กแบบ
อ๋อแต่ว่าร้านไม่ได้เกี่ยวกับร้านตรงกลาง อืมอืม
ซ่าอย่างเงี้ยมันก็น่ารักไปอีกแบบมันก็มีความแบบว่า สนุกมันเลยทำให้ mood มันดูสนุกขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมว่า
เขินแต่เราก็ชอบดูนะ
เอ้า
ไม่เราก็อยากดูไงว่าแบบว่าแบบว่าคนเขาอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็แบบ เช็ค feedback หน่อยจะบอกว่าตอนนั้นน่ะเป็นช่วงที่แบบมันถ่ายไปโควิดไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นช่วงตอนที่ถ่ายอ่ะ ไม่สามารถเข้าฟิตเนสได้ไม่สามารถทำอะไรได้เลยอะไรเงี้ย
ไม่มีเวลาปั๊ม
มันทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ก็ดีกว่าตอนนี้ร่างกายดีกว่าตอนนั้นครับ ก็ดีใจครับดีใจคือจริงๆแล้วอ่ะเรามองว่าโอเคช่องทางก็จะเป็นหนึ่งปัจจัยที่ชวนคนมาดูการเข้าถึงง่ายมันก็ดีกว่าแต่สุดท้ายเราก็ดีใจที่เฮ้ยอย่างน้อยอ่ะช่องทางอาจจะเป็นช่องทางใหม่แต่คนก็มาดูแล้วก็มาให้กำลังใจกันซึ่งดีใจมากๆครับ
คนทั้งปอยทั้งมาร์ค
คือด้วยความที่จะบอกว่าเหมือนเปอร์กับปอยเนี่ยคือเราไม่ได้มีปัญหากันแล้วเราก็ยังพูดคุยยังติดต่อกันอยู่ยังแบบยังมีงานด้วยกันอยู่เพราะฉะนั้นคือเรามองว่ามันเป็นอีก part หนึ่งของงานมากกว่าคือเหมือนน้องมีงานน้องก็ทำงานเรามีงานเราก็ทำงานซึ่งมันก็คือเติบโตไปด้วยกันครับแฟนคลับก็น่าจะรู้สึกโอเคกับตรงนี้มากกว่าเพราะเราไม่ได้แตกเราไม่ได้มีปัญหาหรือเราไม่ได้แบบว่าจะไม่ทำงานด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
มันก็ต้องเป็นเกี๊ยวบะหมี่หรือเปล่า
อืม แต่บะหมี่เขาก็ดูนี่อยู่นะหน้า
เขาก็ดูก็บอกแล้วว่า
เขาดูอ้อยเรานะ
เขาบอกเราบอกแล้วว่ามันต้องดูไปเรื่อยๆแล้วเราจะเห็นข้อสรุปเองว่ามันเป็นยังไง
แต่เขาดูอ้อยมากเพราะเรื่องที่แล้วเขาดูเป็นผู้ชายแต่เรื่องนี้เขาดูอ้อยมากเลยนะ เออ
ครับ มันก็ จะบอกว่ายังไงอ่ะอันนี้คือมันคือเสน่ห์ของเรื่องนี้นะ
เออ
มันทำให้ทุกคนลุ้นแล้วทุกคนติดตามกันเฮ้ยในบาง part ทำไมมันดูเป็นเกี๊ยวบะหมี่ทำไมบาง part มันดูเป็นบะหมี่เกี๊ยววะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเรื่องเนี้ยตัวแก่นเรื่องอ่ะความรักอ่ะมันสะท้อนไปว่าความรักจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มีหรอกว่าใคร จะไปอยู่ใน position ไหนแค่คนสองคนน่ะที่มันมารู้สึกดีต่อกันแค่นั้นเองเพราะเหมือนตัวเกี๊ยวเนี่ยมันเป็นคนยุค90นะซึ่งมันไม่ยอมรับกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วแต่วันหนึ่งก็
อืม
challenge แล้วก็ยอมรับตัวเองว่ามันรู้สึกดีแล้วมันก็อยากดูแลคนคนนี้ไปแค่นั้นเองครับ
อืม
ในเรื่องของ position มันเป็นเรื่องปัจจัยนอกครับก็อยากฝากติดตามนะครับเพื่อนพ่อ The Series นะครับในทาง AIS Play นะครับก็ สำหรับต่างชาติเนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันอีกก็ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจฝากดูด้วยนะครับยังไงก็สนุกแน่นอนเรื่องนี้คือ mood and tone มันน่ารักจริงๆก็ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แฟนคลับคนไหนที่คิดถึงคูเปอร์อดใจรอกันหน่อยนะคะ เพราะมีมาฝากแน่นอน ส่วนโก้วศินถึงจะเป็นนักแสดงอิสระแล้ว แต่บอกเลยว่างานรุมสุดๆเลยล่ะค่ะ เรายังคงมีกิจกรรมดีๆกันอีกเช่นเคยกับกิจกรรมดาราเดลี่โพลนะคะสาดน้ำที่ไทยสาดใจที่เธอหนุ่มฮอตคนไหนที่คุณอยากสาดน้ำสงกรานต์ด้วยนี่เลยจ้าเรามีกันให้เลือกกัน5หนุ่ม5สไตล์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องยอดยงศิลป์นะคะคุณเป๊กผลิตโชคนะคะน้องเจฟซาเตอร์ค่ะน้องบลูนะคะรวมไปถึงน้องดิวด้วยนี่เลยรักใครชอบใครโหวตกันได้เลยนะคะทุกคนค่ะโหวตฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะแล้วก็มาร่วมสนุกกันนะคะรับรางวัล บอกเลยว่าของรางวัลของเรานี่สาวๆต้องชื่นชอบมากๆแน่ๆมีหลากหลายเฉดสีนะคะทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะทุกคนค่ะมาร่วมโหวตกันได้นะว่าคุณแบบอยากสาดน้ำที่ใคร และปิดท้ายรายการวันนี้ดาราเดลี่มีสินค้าดีๆมานำเสนอนั่นก็คือ Brightening and Perfuming Shower และ Whitening and Perfuming Lotion แฟนๆ คนไหนอยากให้ผิวนุ่มลื่นจัดไปเลยจ้ากับ Duo Set ผิวใสออร่ากำลังสองที่ผิวกายของคุณจะหอมเย้ายวนมีเสน่ห์ไปด้วยกลิ่นของ citrus ซึ่งเป็นสารที่ถูกสกัดจากพวกมะนาวเกรปฟรุตเลมอน และส้มรวมทั้งยังมีสารสกัดจากสตรอเบอรี่ shower ขวดนี้นะคะขนาด500 กรัมค่ะปกติราคาอยู่ที่299 บาทและวันนี้โปรโมชั่นดีค่ะซื้อ shower 1 ขวดแถมฟรีถุง refill ขนาด500 กรัม 1 ถุงจัดส่งฟรีนะคะสนใจก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้นะคะในช่วงของรายการหรือโทร 0863225113 ค่ะที่สำคัญตอนนี้แฟนๆสามารถเข้าไปช็อปได้แล้วนะคะทั้งใน Shopee และ Lazada เพียงพิมพ์ภาษาไทยว่าครีมอาบน้ำดาราเดลี่ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง Weekend แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะเจอกันได้ใหม่ 13 น.เป็นต้นไปชมสดๆทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily Official วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ